สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่แม่กลางหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ลงพื้นที่ชมความงามของวิถีชีวิตแห่งม่อนดอย และนาขั้นบันไดณบ้านแม่กลางหลวง บนดอยอินทนนท์ หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง ประกาเกยอ และต่อมาทางด้านชาวโซเชียล ได้เผยคลิปสุดอบอุ่นของคุณพิธากำลังกล่อมหนูน้อยนอนหลับ อยู่ในอ้อมกอดพร้อมกับมองดูหนูน้อยด้วยรอยยิ้ม หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น อยากให้คุณเขามีครอบครัวอีกครั้งเนาะ อยากเห็นลูกชายตัวน้อยๆของพ่อทิม ขอให้เจอคนที่ใช่ที่ทำให้หัวใจคุณทิมเต้นแรงอีกครั้งในรอบห้าปี แกอยากมีลูกสี่คน ถ้ายังเป็นครอบครัวอยู่ เสียดาย ป่านนี้น้องพี่พิมพ์คงมีน้องแล้วล่ะค่ะ และอ่อนคนนี้แต้มบุญสูงขนาด โตมาให้เก่งและดีเหมือนนายกพิธานะคะ ล่าสุดพ่อกล่อมลูกชาวบ้านนอนแล้ว ความเป็นพ่อที่เคยดูแลลูกมาก่อนก็จะอ่อนโยนแบบนี้ อบอุ่นดีต่อใจที่สุด เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก เรียกได้ว่าช่วงนี้คุณพิธาก็ไม่ได้หายไปไหน ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง และวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมส่งกำลังใจให้คุณพิธากันนะครับ เพราะศาลนัดพิจารณาหุ้นสื่อไอทีวี และก้าวไกลหาเสียงแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ